เบื้องหลังสาวเลี้ยวครับ มาพี่น้อง เบื้องหลังสาวๆคลิปเลี้ยวเพิ่นพากันมาเฮ็ดคลิปอยู่ต้นแค่ครับผม มาพี่น้องมาเบื้องเบื้องหลังสาวเลี้ยว สาวคลิปเลี้ยวครับ
เอายัง
ให้มันได้จักนาทีเนี่ยบ่
ดอกแค่ค่ะ เออ เออ เออให้มันเบิด ยาว
สาวๆกลุ่มแม่บ้านเพิ่นมาเฮ็ดคลิปเลี้ยวครับพี่น้อง มวนมวนฮ่าฮ่าครับผม YouTube เฮาเป็นคือกันบ่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
โอเคครับ
ไปเอาเบิ่งเอา นาสิเต้นให้มัน
บรรยากาศเบื้องหลังคลิปเลี้ยว
ให้มันได้เออให้มันได้คือเขา
ไม่ค่อยชัดปานใด ต้องไปตัด ต้องไปตัดไหม
เต้นให้มันได้คือเขา
เนาะ
ยาย
นี่เด้
ปลูกเห็นยายสนุนบ่
ต้องตัดต่อเอาบัดที่นี่
เออ
กลุ่มแม่บ้านเพิ่นมาพากันมาเฮ็ดคลิปเลี้ยวครับพี่น้อง
ม่วนแห้ง
ฮีฮีฮ่าฮ่าตามภาษาไทยบ้าน
จักคลิปสามคลิปแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับเอาเบื้องหลังเพิ่นมาให้เบื้องเท่านี้ละครับผมขอบคุณครับ
มีแตรถ